ได้ยินแบบจริงๆเลยได้ยินเหมือนที่เพื่อนเล่าเดะเลยคือตอนนั้นอ่ะผมมั่นใจว่าเพราะว่าผมยังไม่ได้หลับผู้หญิงใส่ชุดขาวที่เขารู้เลยว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็เพราะว่า แบบผมยาวสวัสดีครับ GGenjoy ครับ วันนี้นะครับกลับมาอีกแล้วกับเรื่องเล่าหลอนนะครับผมเป็น EP ที่2แล้วนะครับหลายคนขอมามากมายเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคลิปทำนองเนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่นะแต่ว่ามีคนขอมาเยอะมากเลยนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาเล่าประสบการณ์จริงให้ฟังนะครับผมขอตั้งชื่อเรื่องนี้ว่า ลองของแล้วกันนะครับผม โอเคก่อนรับชมนะครับก่อนรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเรามาเริ่มกันเลยครับ ตั้งแต่สมัยเรียนของผมนะครับก็คือมีกลุ่มเพื่อนจะบอกว่าเป็นสมัยเรียนสมัยปวชแล้วกันนะครับ มีกลุ่มเพื่อนเนี่ยก็ จะบอกว่าตั้งแต่สมัยเรียนเนี่ยผมก็ ไม่ใช่แบบเด็กเรียนหรืออะไรมากมายหรอกครับก็ มีการเกเรบ้างตามวัยตามยุคสมัยนะครับ ยุคสมัยนั้นเนี่ยคือยังไม่มีโซเชียลมีเดียนะครับคือจะนัดกันหรืออะไรกันเนี่ยก็คือจะมีโทรศัพท์เท่านั้นแล้วโทรศัพท์มือถือเนี่ยไม่ใช่ว่ามีกันทุกคนด้วยนะครับจะเป็นกลุ่มในบางคนที่มีโทรศัพท์มือถือแล้วก็ บางคนเนี่ยจะใช้เป็นเบอร์บ้านอันนี้เราไม่ได้ว่ากันนะครับคือยุคสมัยนั้นเนี่ย ฐานะของทางบ้านแต่ละคนมันจะไม่เท่ากันนะครับคือบางคนที่มีฐานะดีหน่อยก็จะมีโทรศัพท์มือถือ ฐานะที่ไม่ดีก็จะเป็นเบอร์บ้านนะครับแล้ว ใน วันนั้นเนี่ยเราได้มีการนัดกันไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดนะครับไปเกาะเกาะหนึ่งที่จังหวัดชลบุรีแล้วกันนะครับผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อเกาะนะครับ เกาะนี้จะสังเกตได้ง่ายคือเป็นเกาะที่มีหาดเล่นน้ำแค่1เกาะ1หาดเท่านั้นนะครับ มันจะไม่มีหาดเล่นน้ำเลยส่วนมากคนที่จะไปเที่ยวเนี่ยจะไปพักผ่อนแล้วก็ไปตกปลากันนะครับหลังจากที่เราได้ไปเที่ยวเกาะนั้นแล้วครับก็เป็นกิจกรรมวัยรุ่นทั่วๆไปครับไม่ได้แบบว่ามีอะไรมากมายใช่ไหมครับแต่บังเอิญว่า มีเพื่อนในกลุ่มที่ชอบตกปลานะครับเขาได้ไปตกปลาที่หาดหาดหนึ่งนะครับมันเป็นแบบหัวแบบเหวอะมันไม่ใช่หาดน้ำที่จะสามารถเล่นได้ ทีเนี้ยตกปลาแต่ไม่ได้ปลาครับสิ่งที่เกี่ยวขึ้นมามันคล้ายๆก้อนหินอยู่ก้อนหนึ่งเป็นปะการังหรือ ผมว่าไม่ใช่ปะการังมันจะเป็นก้อนหินก้อนหนึ่งครับแต่ว่าขนาดไม่ใหญ่มากประมาณแบบเท่ากำปั้นนี้เองนะครับเป็นก้อนหินที่ลวดลายค่อนข้างที่จะสวยนะ เราก็เลยคุยกันว่า ให้ทิ้งไปดีกว่าอย่าว่า ของมาจากไหนก็ให้แบบคืนที่เข้าไปเลยดีกว่าแต่เพื่อนผมคนหนึ่งครับที่เขาตกได้เขาบอกว่าเอ้ย มันเก็บเป็นที่ระลึกดีกว่ามันสวยงามอันนี้จะบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำอย่างยิ่งเลยนะครับไม่ดีเลยอย่าลอกเลียนแบบนะครับ หลังจาก ที่เราได้กลับมาและเพื่อนก็ได้เอาหินก้อนนั้นกลับมาด้วย 2-3 วันผ่านไปเนี่ยเพื่อนคนที่เอาหินกลับมาครับเขาก็แบบว่ามีแบบ เขาก็ได้เล่าให้ฟังว่ามีเรื่องประหลาดๆนะครับให้แบบตอนกลางคืนว่า ก้อนหินเนี่ยเขาตั้งไว้เหมือนในตู้โชว์ใช่ไหมครับก็คือ ตอนกลางคืนเนี่ยเหมือนตอนเขานอนเนี่ยเขาได้ยินเสียงก้อนหินมันขยับมันก็จะดังแบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กบางกับตู้โชว์ตู้ไม้อะไรเงี้ยมันจะมี เสียงค่อนข้างที่จะดังมาในคืนแรกเขาได้ยินแบบนั้นเขาก็แบบว่าไม่ได้คิดอะไรอาจจะเป็นหนูหรือจิ้งจกหรือว่าสัตว์อะไรก็แล้วแต่ พอมาในคืนที่2นะครับทีเนี้ย มีเสียงเหมือนเดิมเสียงก้อนหินมันขยับแล้วระหว่างที่เขานอนอยู่เนี่ย เหมือนเขาแบบ หางตาครับเขาเห็น เพื่อนผมเล่าให้ฟังนะเป็นแบบ ผู้หญิงใส่ชุดขาวที่เขารู้เลยว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็เพราะว่า แบบผมยาวมีผมยาวแบบว่าผมยาวมากสีดำยาวมาจนถึงก้นเลยคือมันยาวมาก เห็นยืนอยู่ที่ปลายเตียงนะครับเขาก็เลยแบบว่าเฮ้ย มันเป็นสิ่งที่ มันไม่น่าเป็นไปได้ นะเพื่อนผมก็ได้ผ่านวันนั้นมาโดยแบบข่มตาหลับเลยนะครับ มาวันที่3อีกเนี่ย ทีเนี้ย เขาบอกชัดแล้ว ได้ยินเหมือนเดิมเลยครับได้ยินเสียงก้อนหินก้อนนั้นนะขยับ แล้วก็เป็นเห็นผู้หญิง เหมือนเดิมเลยแต่ทีเนี้ยเหมือนผมอะครับที่ยาวๆอะ มันยาวกว่าเดิมแล้วมันยาวแบบไล่แบบ ขึ้นมาบนเตียงเขาเขาบอกว่าเฮ้ย มันเห็นจริงๆเขาไม่ได้โกหก เห็นแบบเป็นผมแบบไล่ๆมาบนเตียงทีเนี้ยเขาเพื่อนผมเล่าให้ฟังว่าก็อึดใจหนึ่งวิ่งหนีออกจากห้องเลยนะครับก็คือไปนอนห้องพ่อแม่ของเขา พอวันรุ่งขึ้นนะครับเพื่อนผมคนนี้เขาก็ได้เอาก้อนหินก้อนเนี้ย มา ให้ในกลุ่มเพื่อนที่โรงเรียนใช่ไหมมาแล้วก็มาเล่าประสบการณ์ที่ผมเล่าให้ฟังแต่ทีเนี้ย ด้วยตัวผมเองอะครับแบบไม่ค่อยเชื่อเรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้วผมก็เลยปากไวอะครับว่าเฮ้ย ไหนขอลองหน่อยดิ มันหินก้อนเดียวอ่ะมันจะไปมีอะไรสักแค่ไหนกันเชียร์ผมก็เลยเอาหินก้อนนั้นนะกลับบ้านนะครับ วันแรกวันที่2ไม่มีอะไร พอวันที่3นะครับจะบอกว่า ได้ยินเสียงเหมือนแบบหินมันขยับมันดังแบบก๊อกแก๊ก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  ได้ยินแบบจริงๆเลยได้ยินเหมือนที่เพื่อนเล่าเดะเลยคือตอนนั้นอ่ะผมมั่นใจว่าเพราะว่าผมยังไม่ได้หลับ มันได้ยินเสียงแบบก็แก๊ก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 เสียงแบบเฮ้ย หินมันขยับเราไม่ได้หลับเราก็เลยพยายามลืมตามองพอเรามองไปอะครับ มันไม่เห็นอะไร แล้วเสียงมันก็หายด้วย ก็เลยคิดในใจว่าเฮ้ย สิ่งที่เรามองไม่เห็นไม่ใช่ว่ามันไม่มีมันอาจจะมีก็ได้แต่เรามองไม่เห็นก็เลยแบบ อ่ะลองข่มตาหลับอีกครั้งหนึ่งสิ พอเหมือนแบบว่าเหมือนเราเข้าสู่ภวังค์ที่จะหลับอะครับ ทีเนี้ยมันสะดุ้งตื่นมาเพราะมันได้ยินเสียงอีกแล้วมันเสียงก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กหินก้อนนั้นเลยมั่นใจว่าเสียงเกิดมาจากหินก้อนนั้นแน่ๆทีนี้ก็เลยแบบคิดในใจเลยนะว่าแบบว่าอ๋อโอเคก็ ไม่น่าลองเลยน่าจะเชื่อนะก็ ขอว่าขอให้หลับคืนนี้ไปแล้วก็เดี๋ยว วันพรุ่งนี้หรือ จะเอาไปโรงเรียนแล้วก็ถ้าเป็นวันหยุดจะนัดกันเพื่อนเอาไปคืนที่เดิม พอวันรุ่งขึ้นนะครับผมก็เอาหินก้อนนี้ไปที่โรงเรียนแล้วก็ไปเล่าให้เพื่อนฟังซึ่งไอ้เพื่อนผมคนที่เอาไปคนแรกอ่ะมันก็แบบบอกแล้วไม่เชื่อว่ามันพูดจริงๆนะเว้ยซึ่งเราลองมากับตัวเราก็แบบ ได้ยินชัดแล้วดีที่ว่าไม่เห็นมาเป็นตัวหรือเป็นอะไรอย่างนี้ ก็เลยนัดกันครับว่าเอาหินก้อนนั้นอะ ซ่อนไว้ที่โรงเรียน ซ่อนไว้ที่โรงเรียนในล็อกเกอร์อะ ไม่รู้เหมือนกันว่าใครตอนกลางคืนที่โรงเรียนจะได้เจอหรืออะไรหรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่ได้ไปสืบต่อและวันหยุดสุดสัปดาห์เราก็ได้นัดกลับไปที่เกาะเกาะนั้นที่เดิมเอาหินก้อนนั้นไปโยนคืนที่นะครับผม หลังจากนั้นแล้วเพื่อนผมทั้งตัวผมด้วยก็ไม่ได้ยินเสียงอะไร ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมโอเคอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ของผมนะครับที่มาเล่าให้ฟังว่า ถ้าเราไปเจออะไรที่เป็นของธรรมชาติแล้วเนี่ยเราอย่าเอากลับมาเลยครับคือ หนึ่งเนี่ยมันผิดกฎหมายนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดี สองเราไม่รู้ว่าสิ่งนั้นอ่ะมันมีเจ้าของหรือเปล่าหรือว่ามันจะมีอะไรอยู่ข้างในสิ่งที่เรามองไม่เห็น อันนี้ก็น่ากลัวนะครับ อย่าไปทำตามแล้วกันนะครับผมโอเคครับสำหรับเรื่องเล่า EP ที่2ก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบใจครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วเจอกันในคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ